สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีรอบค่ำๆ พี่น้อง หากะเฮ็ดเบ็ดเฮ็ดตุ้มกุ้งแล้วพี่น้อง ก็เลยลงมาใส่ไว้ยามมื้ออื่นเนาะ ลงมากับพรชัยพี่น้อง ป๊าด กบน้อยหลายดีพี่น้องเอ้ย ปีนี้ปูปลากบเขียดหลายแฮง มีแต่ตัวใหญ่กบน้อย พอป่นไปแล้ว เผื่อข้าวขึ้นพอดี มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง ลงมาสองคนจ้า หมานๆ เด้อเนาะ มื้ออื่นพุ้นละยามกะใส่ไว้ ตุ้มกุ้งกะบ่เอากระตุกน้ำพี่น้อง เอาขวดน้ำเฮ็ด เฮ็ดคล้ายคือลอบเฮาใส่ปลาในคลองหั่นล่ะ แล้วก็เฮ็ดหลักเสียบซบไว้ แบบประดิษฐ์เองพี่น้อง ไปลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ้นแหละเนาะ ลงมาใส่แถวนาเฮานี่แหละ คันเฮ็ดแบบใส่กระตุกนี่ก็สิได้แต่กุ้งพี่น้อง กะปูมันบ่เข้า มันเข้าบ่ได้เนาะ โอ้ กบน้อยเลยนะ กบใหญ่เติบเลยนะ อื้อหือ ป๊าด กบตัวบักใหญ่ พอดีใส่เบ็ดกบเลย ป๊าด เฮ้ย หำ ป๊าดเลย หาเยื่องกบแล้วขนาดนี้ น้องพรชัย ป๊าด หมานหมานพี่น้อง ป๊าด กบมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย ถิ่มใส่ถุงยางไว้ครับ โอ้ เป็นตามาเยื่องกบอีหลีพี่น้อง คันฝนตกนี่บ่อ้อยมาเลย กบมีแต่รุ่นนี้เด้อพี่น้อง กบใหญ่แฮง มันยังบ่ทันลักเด้อยามนี้ แม่นไปเห็นตากบ พอต้องเมือเยื่องมื้อนะ แป๊บเดียวนึงได้บักหลาย หักขามันอยู่หั่น นี่แหละนี่ ลงไปใส่หนองนี่เลย ใส่บ่อนกบเลยนะ นี่ เอาลงบ่อนนี้อันหนึ่ง ไป ตามเพิ่นใส่เลยพี่น้อง นี่ เอาบ่อนหลักนะโลด เยี่ยม นี่พี่น้อง นี่คือลอบเนาะ นี่เขาเอิ้นลอบพี่น้อง หรือว่าเอิ้นตุ้มกุ้งเนาะ เพราะว่าเอาพลาสติก ขวดพลาสติกเฮ็ด เจาะฮู เจาะฮู เห็นบ่ แล้วก็ไม้เสียบในนี้ เอาขึ้นอีก เออ พอดีให้มันไม้โผล่ให้มันเห็น นั่นละ ให้มันพอดีเพียง โอเค นั่นละ โอ้ มื้ออื่นเช้ายังมายามเนาะ อันนี้เข้านาหนองบัวพี่น้อง เบิ่งในตากบเด้อนะ โอ้ย กบหลายแฮงเลย เดี๋ยวใส่ตุ้มกุ้งแล้วสิย่างเลาะหาเยื้องกบ ใส่บ่เลิกนี่บ่ คันมันน้ำบ่วิดก็ใส่โลดหำ เออ น้ำบ่ลิบไม้เฮา ให้มันแนมเห็นไม้ เออ และใส่ทางหน้า ใส่ตะแคม เขาตายเบิดพี่น้องมัน มาใส่อีกบ่อนหนึ่ง ของเฮาจักหลังวะ ยังหกบ่
แปด เออ ทั้งเบิดมันแปดหลัง
เอาใส่อีกหลังหนึ่ง กระตุกมันน้อย เราจั่งเข้าไปใส่หนอง เออ นั่นแหละ ทางหน้าตรงนั้น ไป ขึ้นไปใส่อยู่หนองบัดนี้พี่น้อง นางมีเงินก็มานำเบิ่ง บ่เคยปะเพิ่นนะ ไปใส่ก็ไปนำ เข้ามาฮอดหนองบัวแล้วพี่น้อง นี่ใส่อยู่แคมแล้วครับ ใส่บ่อนนะ เออ บ่อนโคม หมานๆ เด้อเนาะ ให้ได้กุ้งได้หยังเมือฝากลูกฝากเมียเด้อพี่น้องเอ้ย ปู่ย่าตายายก็ให้ลูกกุ้งเข้าตุ้มลูกหลานนี่เด้อ หลานเขาใส่ตุ้มใส่หยังนี่ ไปทางพี้บ่ เออ ไปใส่ทางนั้นไป แจ เฮาจั่งออก โอ้ย แล้วค่ำพี่น้อง เลยได้มาค่ำ เอามาใส่มื้ออื่นสิบ่ได้ยาม ได้ถ่าเด้ เลยใส่ เบิ่งเงินไป เบิ่งในนางมีเงิน มานำพระเจ้าเพิ่น ไปเงินไป หาจับกบผู้เจ้าเนาะ ละ ใส่บนนี้อันหนึ่ง นั่นแหละครับ เยี่ยม แนวใส่เฮาก็ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวกับกะปิ แล้วก็หัวอาหารเนาะ ใส่สามอย่างเลย นี่พี่น้อง กบน้อย โอ้ย ไปซ้ำ ไปพี่น้อง มีผัก มีหยังครับ กบบ่ มันกบหลายโตอยู่พี่น้อง แต่ฝนตก ฝนบ่ตกมันแห่ คันบ่ถือกระตองมันบ่ค่อยได้ มีเงิน ฮะ น้องได้บ่หาสอน นี่บ่ ใส่มันรู้จักหลังน้องนี่ ลองเบิ่ง เหลือจักหลังครับ
เหลือหลังเดียว
หึ
เหลือหลังเดียว
เอาใส่ลองนี่แหละ หลังหนึ่ง เดี๋ยวลงไปน้องพู้น เดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่มอีกพี่น้อง เฮ็ดค่ำก็เลยมาใส่ซะ ได้แปดหลังเลยเนาะ แปดหลังจ้า พู้น นางมีเงินก็นั่งตะโปดอยู่ หาจับกบจับเขียดแม่งมัน ตองบ่ได้ถือมาซ้ำ เงี่ยงกบก็ คันบ่มีกระตองก็คุบยาก มันอยากแห ฝนบ่ตก ไปใส่บนเวิ้งนั่นนะครับ เสียดายแต่ตุ้มเฮาน้อยโพด ถือว่ามาทดลองเนาะพี่น้อง เมือจั่งสิเฮ็ดเพิ่มอีก มื้อหน้าจั่งสิได้ใส่หลายอัน เพราะว่าตุ้มอันนี้มันต้องได้ใส่หลายอันเด้พี่น้อง มันตุ้มน้อย กบหรือเขียดวะ โอ้ กบน้อย พอป่นมาแล้วกบนะ ได้แล้วพี่น้อง กบน้อย ส่วนหลายรุ่นนี้นะ หลาย รุ่นนี้ ขาเมือจั่งเยื้องเมือ พรชัยเห็นตากบอยู่บ่ พรชัย อิหยังผูกลงนั่น กบ เนี่ย ใส่ทางหน้าเฮานี่ครับ อิหยังผูกลง กบเต้นลง บอยมาสอนนี่นะพี่น้อง สอนกับสลอยมือ ได้กุ้งได้ปลาเข็ง
เอาแล้ว หึ กบโตดลงนั่นบัดนี้
ออกมานะแม่
คือหมานแท้
คือหมานรอบกบเต้นเขาแล้วบาดนี้ หมานเนาะ ทีแรกว่าสิได้เด้อรอบตัวนี้ ผู้ใดเคยเฮ็ดนะพี่น้อง เอาขวดมาเฮ็ดอันเป็นอันกระตุกตุ้มกุ้งเนาะ เม้นบอกกันแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดเคยเฮ็ดแบบใดเนาะ เฮ็ดตุ้มแนวใด บางเทื่อคักกับบอยก็สิเฮ็ดเนาะ เฮ็ดแบบอีกแบบใหม่ บอยก็เฮ็ดเป็นแต่กระตุกนี่แหละพี่น้อง แบบนี้แหละ กระตุกใหญ่ 20 ลิตรน่ะบ่มีเนาะ ไปหาซื้อเอาอยู่โรงงานพุ้นละ มื้อหน้าไปซื้อเอาตุกใหญ่โลด เอาตุกน้อยไปก่อน แต่ว่าตุกน้อยนี่สิคักเด้อพี่น้อง แต่เฮาหากดุใส่เอา เฮาก็เน้นหลายอัน ตุกอันน้อยมันสิคักแบบว่า ใส่แล้วแบบมันสิเข้าดีกว่าแบบเฮาเป็นอันนั้นเด้พี่น้อง มันสิเข้าดีกว่าแบบตุกใหญ่ แล้วก็เข้าดีกว่าตุ้มที่เฮาซื้อตัวเป็นแยงหั่นเด้ ที่บอยใส่คือของพ่อเฒ่ามีซื้อมานะ แบบนั้นน่ะคนก็อยากลักพร้อม คันแบบนี้นะคนสิบ่ฮู้ มันน้อย คันเฮาซื้อเอาตุ้มที่เป็นแยงนะ คนอยากลักมาใส่แล้วเขาลักเอา กับกะปูเข้าแบบนั้นนะ อันนี้คือสิมีแต่กุ้งอย่างเดียวพี่น้อง เข้า เบิดแล้ว เรียบร้อยเนาะ แปดลังแม่นบ่ครับ แปดลังพี่น้อง เดี๋ยวรอยามเนาะ มื้ออื่น ไป เอากันนี้กบเมือ เลาะเมือ รอติดตามพรุ่งนี้พี่น้อง ตอนเช้าสิมายามใหม่ อันนี้คือใส่ไว้เนาะ แล้วก็เป็นวิธีใส่ตุ้มกุ้งพี่น้อง พามาเบิ่งเนาะ ได้กบสองโตแล้ว เดี๋ยวเยื้องเลาะเมือเนาะ พอได้ป่น ถ้าฝนตกก็สิมาเยื้องกบพี่น้อง กบหลายแฮงปีนี้ มีแต่ตัวใหญ่เลย เบ็ดเฮาก็เหลาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ได้ 41 ลัง พรชัยมาเหลาซอย แล้วก็สิแยกเบ็ด แยกหมากใส่ แล้วก็ซื้อเชือกกับซื้อหมากเบ็ดมาแยกเนาะ แล้วก็จั่งสิมาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา แล้วก็สิซื้อมองมาพร้อมพี่น้อง มองก็สิมาใส่แถวหนองนี่แหละ ยังบ่ได้ไปซื้อมาซ้ำ บ้านเฮามันหาซื้อยากมอง มีแต่อยู่ในเมือง ในเมืองก็จักมีหรือบ่ แบบเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จรูปแล้ว มาใส่โลด ส่วนหลายมีแต่ทางไกล พวกแก่งกอก ตลาด พวกตลาดใหญ่ๆ พี่น้องมี นะ อิหยังขโมย นี่นะ ไป กบหรือเขียด เขียดก็เอา คันเยื้องไปแล้วเห็นตาแล้วมันหมูแวบนะ แม่นเลยพี่น้อง กบหรือ คันเขียดนะมันสิบ่ค่อยหมู คันกบนะมันหมู กบน้อยพี่น้องมึง อื้อหือ แม่นอีหลีกบน้อย เมือป่น ปลาโลดพี่น้องมึงนี่ ตากำลังขอน นี่ ตัวใหญ่ โอ้ย นี่ว่า เอาบ่ได้เด้อขนาดนี้ โอ้ เฮ้ย มีฝีมือจับได้ มันมื่น ขิดชิดขึ้นมาโคกพี่น้อง มันสิเอามันนะ ยู้ฟาดมันปึ๊ดขึ้นมาโคก เฮ้ย เยี่ยม ปล่อยมันไปซะกันบ่เอา มันโตบ่อยากนะ ได้ไปปิ้งก็เอาโลด นี่ เอามันบ่ได้แล้ว คันไปสิดมันขึ้นโคก อย่ามัน ปูปลาหลายปีนี้ พอใส่เบ็ดกบเลยนะพี่น้อง แต่ว่าเบ็ดหมดแล้ว เดี๋ยวสิเมือก่อนพี่น้องบาดนี้เนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพี่น้อง รอลุ้นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นมายามตุ้มกุ้งแต่เช้าเนาะ ปาด กบใหญ่ มาเงิน เงิน อีเงิน โอ้ย กบตัวบักใหญ่ สั่งมานำน่ะบ่ได้ดอกพี่น้อง กบ ผู้ทางเทิงพร้อม ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี พ้อกันมื้ออื่น ตอนเช้าเนาะ